กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เป็นคลิปคุยหลังเกมเมนยูพบกับเลสเตอร์นะครับผมก็มาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งเมนยูกันนะครับผมประตูเป็นเดวิด เอ อาร์ นะครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาเป็นสกานะครับผมกองหลังเนี่ยเป็นแม็กไวร์คู่กับลีเดนเลิฟนะครับเนาะก็แม็กไวร์อ่าเหมือนเข็นลงได้นะครับกองกลางเนี่ยเป็นมาติชคู่กับป็อกบานะปีกซ้ายซานโชปีกขวากรีนวูดนะครับเพลย์เมเกอร์เป็นบรูโน่เฟรนเดสหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมก็นัดนี้นะครับก็คือ แมนยูก็ถือว่าเหมือนบุกมากกว่านะผมผู้ชมครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากกว่าอะไรเยอะนะครับการครองบอลนี่ห้าสิบสองต่อสี่สิบแปดนะครับถือว่าค่อนข้างแบบว่าแทบจะเท่ากันนะเลสเตอร์วันนี้ก็มาดีนะไม่ได้แบบว่าตั้งรับอะไรก็แบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นเกมเป็นเกมคุณภาพเลยนะเกมนี้คือแบบว่า แบ่งกันบุกนะครับผมนะใช่ก็คือแบบว่าแต่เลสเตอร์ดูดีกว่านะครับรูปเกมอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะก็ได้ประตูแรกนะครับเนาะแมนยูนำก่อนจากเมสันกรีนวูดนะครับเนาะจังหวะนี้คือแบบว่าสุดสวยเลยนะผู้ชมจังหวะนี้สุดสวยมากนะครับใช่นาทีที่สิบเก้านะครับเนาะจังหวะนี้บรูโน่จ่ายมาแล้วกรีนวูดแบบว่าเข้าซ้ายแล้วยิงแบบแล้วแบบเบียดเสาเข้าไปเลยนะแบบโอ้โหแบบคือมันยิงไกลอะผู้ชมแล้วแบบว่าบอลแบบโด่งอะว่าเหมือนแบบนะสวยนะผู้ชมสวยจริงนะจังหวะนี้เนาะใช่นะครับก็แบบขวัญกำลังใจมาแล้วนะครับผมนะเสร็จปุ๊บนาทีที่สามสิบเอ็ดนะผมก็มาโดนตีเสมอเนาะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่แม็กไวร์พลาดแหละนะครับใช่ เอ อาร์ จ่ายมาแล้วแม็กไวร์เหมือนช้านะครับ เนาะก็เลยแบบว่าอ่าจะจะแตะหลบอะแต่ว่าโดนอิเฮนาโชปั๊มไว้นะครับเสร็จปุ๊บก็จ่ายให้แล้วจังหวะนี้ตีเลมันก็ยิงสวยนะครับใช่จังหวะนี้คือแบบว่าเหมือนจ่ายมาแล้วตีมันตัดตักย้อยข้ามไปจังหวะนี้สวยมากนะครับใช่ก็นาทีสามสิบเอ็ดนะครับผมนะตีเสมอได้เป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับเนาะก็ ครึ่งหลังนะครับใช่นาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับผมนะแมนยูก็โดนนะครับเนาะขึ้นนำ สองหนึ่ง นะครับจังหวะนี้เนี่ย ก็เป็นจังหวะที่แบบว่า แบบเหมือนบอลโคคิกนะครับจังหวะนั้นคือแบบเหมือนโดนยิงอะไรเยอะมากนะผู้ชมน่าจะเตะมุมจากฝั่งขวานะผู้ชมอาจจะมุมจากฝั่งขวาเปิดมาแล้วแบบว่ายิงไม่ติดเซฟ ดี เค อาร์ เสร็จปุ๊บเหมือนแบบมาเด้งโดนอาโยเซ่เปเรสนะผมแล้วมันก็แฉลบไปหาโซยุนชูนะครับจังหวะนี้เนาะก็อาจจะโชคร้ายด้วยนะครับแต่มันก็เป็นเกมรับที่ไม่ดีแหละนะครับใช่ก็โดนขึ้นนำไป สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็ได้ประตูนะคุณผู้ชมครับนาทีที่แปดสิบสองนะครับแมนยูก็ตีเสมอได้จากจังหวะนี้วิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับใช่จังหวะนี้เปิดสวยอีกแล้วนะครับเปิดด้วยซ้ายนะครับจังหวะนี้แล้วก็เปิดไปแล้วก็มาคาแรชฟอร์ดนะครับก็แบบว่าวิ่งสอดไปแล้วก็ยิงแซกหน้าแคสเปอร์ชไมเคิลเข้าไปสองประตูต่อสองนะครับ เนาะแต่ว่าห่างกันเขาบอกว่าห้าสิบสี่วินะครับใช่เนาะจังหวะที่แมนยูตีเสมอก็อ่าเป็นเสียประตูนะครับจังหวะนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าจังหวะเขี่ยเลยใช่ไหมแล้วก็เปิดมาฝั่งซ้ายนะครับเนาะใครไม่รู้จำไม่ได้นะครับเนาะเออน่าจะอาโยเซ่เปเรสมั้งเอ้ยไม่น่าใช่คุณผู้ชมใครไม่รู้แหละโดนวันพิสก้าเสียบเสร็จปุ๊บมันหลุดไปที่อาโยเซ่เปเรสอ่ะคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บอาโยเซ่เปเรสก็ตบเข้ามาแล้วก็คือแบบจังหวะนี้ก็ผิดพลาดอีกแล้วนะครับคือไม่ได้ mark วาดี้ไว้นะปล่อยวาดี้โล่งนะครับเนาะอาโยเซ่เปเรสเปิดมาแล้วก็วาดี้ก็ยิงแบบจังหวะนี้ก็สวยนะครับเออมันเหมือนสวยทุกลูกเลยนะเกมนี้นะครับ เนาะก็เป็นสามประตูต่อสองเนาะนะครับแล้วก็ เอ่อเป็นนาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะจบแล้วนะครับผมก็โดนนะครับเนาะใช่จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะฟรีคิกนะครับเปิดมาแล้วแบบว่าเหมือนแบบไม่รู้น่าจะคุกคิกนูเนียมั้งนะครับใช่แล้วก็เปิดไปแล้วก็แพสสันดาก้านะครับเนาะตัวใหม่นะครับเนาะก็ยิงเข้าไปนะครับก็เรียบร้อยนะครับจบนะครับผมก็เป็นเลสเตอร์ชนะแมนยูไปสี่ประตูต่อสองนะครับผมก็ สิ่งที่ทำให้แมนยูแพ้วันนี้นะครับคือเรื่องของเกมรับนะครับ ใช่เนาะถามว่าโทษใครครับมันต้องโทษนักเตะด้วยแล้วก็โอเล่นะครับใช่ขอพูดถึงโอเล่ก่อนแล้วกันผมขอโทษโอเล่ก่อนแล้วก็ค่อยแก้ตัวให้โอเล่นะครับผมเนาะเออแล้วแต่แก้ตัวน่าจะนิดเดียวนะครับผมเนาะเออนะครับก็ ด่าโอเล่นะครับเนาะก็ไม่เชิงด่าหรอกก็คือวิจารณ์แหละนะครับก็คือผมอยากจะบอกว่าโอเล่เนี่ยนะครับ วันนี้เรื่องของแท็กติกเกมรับนี่แหละนะครับใช่เนาะคือแท็กติกเกมรับนะครับเนาะแท็กติกเกมรับนะครับเพราะว่าคือที่เกมรับไม่ดีเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบว่าวารานใช่ไหมอ่าอันนี้ก็แก้ตัวให้โอเล่นะว่าวารานเจ็บใช่ไหมแม็กไวก็แบบไม่พร้อมนะครับแล้วก็เรื่องของกลางรับด้วยเนาะที่แบบว่าไม่ได้ช่วยสกรีนให้กองหลังนะครับทำให้เกมรับมันไม่ดีนะครับใช่แต่ว่านะครับแท็กติกเกมรับอะคำว่าแท็กติกเกมรับนะครับอย่างลูกเจมี่วาร์ดี้อะจังหวะนั้นคือแบบไม่ใช่เลยคุณผู้ชมคือแบบว่าปล่อยโล่งแบบนั้นนะเออนะครับคือแบบไม่ได้ mark นะครับแล้วเจมี่วาร์ดี้เขาก็ยิงดีด้วยแหละแต่แบบเออมันไม่ใช่นะครับแล้วก็ลูกโซยุนชูจังหวะนั้นก็คือแบบว่าคือแบบโดนยิงแล้วแบบมันเหมือนแบบไม่ปิดให้แบบครบอะคุณผู้ชมเออใช่ไหมคือแบบเหมือนเล่นแบบโซนอะแต่แบบไม่ได้ mark ตัวนะครับ เขาเกมรับที่มันน่าจะต้องแบบเออสลับกันใช่ไหมแบบมีโซนด้วยมีแบบว่า mark ตัวด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออนะครับเนาะแล้วก็ลูกแพสสันดาก้านั้นก็แบบหลุดแบบโล่งๆเหมือนกันนะเออจังหวะนั้นคือแบบนะครับแย่นะเกมรับวันนี้เนาะอันนี้คือแท็กติกเกมรับนะครับใช่แล้วแต่ว่าฟอร์มของนักเตะแต่ละคนวันนี้เราก็อาจจะไม่ดีด้วยแหละนะครับใช่ไม่ว่าจะแม็กไวที่พลาดเนาะอะไรแบบนี้นะครับใช่แล้วก็ต้องก็ต้องโทษทุกคนแหละนะครับใช่แต่ว่าโอเล่ก็ต้องรับผิดแบบว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับเนาะเรื่องการเปลี่ยนตัวของโอเล่นะครับ ใช่เนาะคือผมเห็นด้วยกับหลายๆคนเนาะที่โอเล่เนี่ยเขาเป็นคนที่แท็กติกอาจจะไม่ดีใช่ไหมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนตัวเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะถ้าใครบอกว่าเปลี่ยนตัวไม่ดีเนี่ยมันมีหลายรัฐมากๆนะที่แบบเปลี่ยนตัวแล้วแบบว่ามีคนที่เปลี่ยนตัวลงมาแล้วแบบว่าสามารถยิงได้ใช่ไหมอ่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะเจอเบียร์เรอัลนะครับใช่เนาะลงมานี่เฟสเปิดลินการ์ดนี่แบบว่า assist ให้โดได้นะครับใช่เนาะแต่มันก็มีจริงๆนะที่โซชาเปลี่ยนตัวได้ไม่ดีนะครับใช่อย่างเช่นนัดนี้นะครับนัดนี้เนี่ยเอาจริงไม่ได้แย่นะนะครับใช่เนาะการเปลี่ยนแรดฟอร์ดลงมาแทนเนี่ยทำให้ยิงได้ใช่ไหมนะครับอ่าอันนี้ก็คืออ่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ดีแหละนะครับแต่ผมคิดว่านะถ้าให้ดีกว่านี้เอาจริงควรจะเอาแรดฟอร์ดเนี่ยลงมาแทนกินวูดมากกว่าแล้วเอาซานโชไปขวานะครับใช่แล้วก็แบบว่าอาจจะได้เห็นอะไรได้มากกว่านี้แต่แบบว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะแรดฟอร์ดก็ยิงได้เนาะแม็กซิเมลงแทนมาติดอันเนี้ยช้าไปนะครับโดนโดนแบบว่าเอ่อยิงขึ้นนำแล้วมั้งถึงจะแบบว่าเปลี่ยนนะครับ ใช่แม็กซิเมแทนมาติดเนี่ยอันนี้คนเปลี่ยนตั้งนานแล้วเพราะว่าผมคิดว่ากลางเราแบบว่ามาติดวันนี้ไม่ได้แย่นะแต่แบบ แต่ว่าคือแบบโดยรวมอ่ะ ใช้คำว่าไงอ่ะโดยรวมอ่ะฟอร์มเขาอ่ะไม่แย่แต่ว่าเขาอ่ะทำให้เกมรับไม่ดีนะครับอ่าใช่ใช้คำนี้แล้วกันเนาะคือเหมือนตัวเขาอ่ะไม่ได้แย่แต่ว่าอ่า มาติดอะทำให้เกมรับแบบโดยรวมไม่ดีเออเราใช้คำนี้แล้วกันเนาะเออก็เลยแบบว่ามันควรจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนนาทีที่เท่าไหร่ครับผู้ชมเออคือแบบว่าเพิ่งมาเปลี่ยนช้าเออนาทีที่แปดสิบนะครับใช่แปดสิบนี่คือโดนไปแล้วนะโดนสองหนึ่งไปแล้วนะเพิ่งมาเปลี่ยนนะครับเออเหมือนแบบวัวหายล้อมคอกอ่ะแล้วก็เอาลิงการ์ดแทนกรีนวูดนะครับลิงการ์ดลงมาก็ทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนตัวที่ไม่ค่อยดีสำหรับลิงการ์ดเนาะใช่ก็คือแบบเออวันนี้ก็คืออ่ะเอาเป็นว่าไม่ดีแล้วกันนะครับอ่าไม่ถึงขั้นแย่เรื่องการเปลี่ยนตัวแต่ก็ไม่ดีนะครับวันนี้เปลี่ยนตัวไม่ดีเลยเนาะแล้วก็คือแท็กติกอ่ะไม่ดีนะครับใช่หลายๆนัดที่เขาเปลี่ยนตัวดีเนี่ยมันก็เป็นเพราะแท็กติกไม่ดีใช่ไหมเออแท็กติกไม่ดีเลยต้องแก้เกมนะครับ ใช่ฉะนั้นแท็กติกเนี่ยเรื่องแบบว่าการเล่นแผนการเล่นเป็นสิ่งที่โซชาไม่ดีเลยนะครับใช่เนาะก็คือแบบว่ามันคือแบบเอาจริงไม่ได้แย่แต่แบบมันสู้ทีมใหญ่ๆไม่ได้เข้าใจป่ะเอออย่างอย่างสู้เนี่ยแบรนดอนโรเจอร์เนี่ยสู้ไม่ได้สู้เป๊ปสู้คล็อปไม่ได้นะครับสู้ทูเคิลไม่ได้นะครับใช่เนาะเออคือแบบไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แบบว่าอ่อนนะครับใช่ก็คือแบบว่าสู้แบบว่าใครอะยกตัวอย่างแบบสู้ดินสมิธพอได้เออสู้แบบว่าโค้ชที่แบบว่าอ่ะชนะสตีฟบูธอ่ะเออแท็กติกก็อาจจะดีกว่าแต่แบบว่าเออมันสู้ระดับท็อปไม่ได้อ่ะซึ่งแมนยูมันต้องระดับท็อปไงเข้าใจป่ะคุณผู้ชมเนาะนะครับก็โอเล่เอาไหมก็โอเล่เอาอยู่แล้วนะครับใช่แผนแบบว่าผลงานแบบนี้นะครับ เนาะแต่ว่าก็อย่างที่ผมเคยพูดไปปัญหานะครับคือคือถ้าซีดานมาเออมันก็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 ดีไงถ้าซีดานมาแต่ซีดานเขาโอกาสมาแมนยูมันดูห่างไกลเนาะนะครับใช่ก็คือแบบว่าถ้าสมมติเป็นคนอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้มาเท่าไหร่นะอย่างคอนเต้เนี่ยนะครับใช่ผมคิดว่ามันไม่น่าเหมาะกับแมนยูนะครับใช่เนาะคือแบบเออนะครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนแน่ๆนะครับใช่ต้องเปลี่ยนแน่ๆแต่ว่าก็อาจจะต้องดูก่อนนะครับใช่เนาะอาจจะแบบไม่ใช่แบบว่านัดนี้หรือนัดหน้านะครับใช่ผมคิดว่าคือต้องเปลี่ยนอะเปลี่ยนแน่ๆนะครับไม่โอเล่ไม่สามารถทำระยะยาวได้นะครับผมคิดว่า เราไม่สามารถระยะยาวแบบว่าประสบความสำเร็จจนแบบระดับนั้นได้นะครับใช่แต่ว่าผมคิดว่า เอ่อยังไงอะคือมันไม่น่าใช่ตอนเนี้ยนะครับที่จะปลดนะครับแต่ว่ามันต้องปลดแน่ๆเออใช้คำนี้แล้วกันนี่คือความคิดเห็นของผมเนาะนะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเรามาให้คะแนนนักเตะกันดีกว่านะครับผมก็ประตูเดวิดเคอาร์วันนี้ผมให้ หกจุดห้า นะครับคือช่วยเซฟหลายจังหวะมากๆนะช่วยเซฟช่วยเซฟแต่ว่าเออคือแบบกองหลังขนาดนั้นนะเออไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะครับใช่คือแบบเออคือแบบโอ้โหคือช่วยได้เยอะแล้วแต่ว่าแบบถ้าไม่มี เค อาร์ คือแบบเผลอๆนี่คือแบบว่ามีแบบว่าหกเจ็ดศูนย์นะเออหกเจ็ดสองเออหกเจ็ดสองครับ เนาะก็อ่าลูกชอลูกชอวันนี้ผมให้หกนะครับผมก็ไม่ได้แย่อะไรนะเติมเกมอะไรแบบนี้ก็มีอยู่บ้างนะแต่ว่ามีหลุดตำแหน่งอะไรบ้างนะวันบิซาก้าวันนี้ให้ ห้าจุดเก้า แล้วกันเนาะใช่นะครับก็อาจจะแบบว่าเขาไปเสียบจังหวะนั้นด้วยแหละนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่าเสียประตูเนาะน่าจะเป็นลูกสามสองใช่ไหมนะครับใช่ก็ให้ ห้าจุดเก้า นะครับผมก็คืออีกนิดนึงจะผ่านแล้วนะเขาก็ทำอะไรได้แบบว่าดีอยู่แหละนะครับวันบิซาก้าเติมเกมแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้ด้วยความที่ทีมแพ้ด้วยแล้วก็ฟอร์มเขาไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมเนาะ เนาะแม็กไวแม็กไวพลาดลูกแรกนะครับใช่แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยแบบว่าอะไรเท่าไหร่นะครับเนาะอืมคือแบบว่าเอ่อ คือแบบไม่ได้ดีอ่ะเออนะครับ <laughs> วันนี้ผมพูดอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับเนาะคือแบบว่าก็ค่อนข้างเศร้านะครับเนาะก็แม็กไวให้ ให้หกก็ได้นะครับให้หกเนาะลินเดเลิฟให้หกเหมือนกันนะครับลินเดเลิฟนี่คือฟอร์มเนี่ยไม่ดีเท่าแม็กไวเรื่องของเกมรับแบบนี้แต่ว่า การเปิดบอลนะครับใช่ที่แบบว่าลูกนั้นนะก็คือแบบว่าใช้ได้เลยแหละนะครับให้หกนะครับเนาะเออนะขอแก้นิดนึงแม็กไวผมให้ให้ห้าจุดห้าพอนะให้ห้าจุดห้าพอแม็กไวนะครับให้หกเยอะเกินครับเนาะมาติชนะครับมาติชผมให้ เอ่อห้าจุดเก้านะครับอืมก็คือแบบว่าอย่างที่ผมพูดไปแหละนะครับอย่างที่ผมพูดไปเลยว่าตัวเขาไม่ได้แย่นะแต่ว่าเอ่อตัวเขาทำให้เกมรับไม่ดีนะครับ ใช่เนาะเกมรับของทีมไม่ดีนะครับบ็อกบาบ็อกบาวันนี้ก็เหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับใช่บ็อกบาวันนี้ให้ห้านะครับให้ห้าเลยนะครับใช่บรูโน่มีหนึ่งแอสซิสต์นะครับแล้วก็มีการสร้างสรรค์เกมอะไรปกตินะครับบรูโน่ให้หกนะครับซานโช ซานโชเนี่ยก็ คือเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะเออเขาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วผมแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีจังหวะดีๆนะช่วงต้นครึ่งแรกแต่ก็มีช่วงที่หายไปเหมือนกันนะเนาะซานโชผมนี้ผมให้ ให้หกแล้วกันเนาะเออเพราะว่าแบบเล่นได้แบบไม่ครบนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะใช่เนาะก็คือแบบว่าแต่ไม่ดีเท่านัดเอเวอร์ตันนะนัดเอเวอร์ตันตอนนั้นลงมาเป็นตัวสำรองแล้วจี๊ดจ๊าดเลยนะแต่ว่าวันนี้วันนี้เขาก็มีจังหวะจี๊ดจ๊าดเนาะผมคิดว่าเขาเนี่ยเก่งคือแบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยนะครับ ใช่ตอนนี้ซานโชเนี่ยการปรับตัวเข้ากับแมนยูเนี่ยนะครับผมนะน่าจะเป็นเรื่องการเล่นกับเพื่อนหรือว่าความเด็ดขาดมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าหนึ่งต่อหนึ่งอะไรนี้เขาโยกหลบแบบว่าหายเลยนะครับใช่สำหรับซานโชเนาะนะครับซานโชให้หกใช่ไหมอ่าโอเคนะครับกรีนวูดกรีนวูดวันนี้ให้หกเหมือนกันนะครับอ่ายิงได้ลูกหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างหายไปเหมือนกันเนาะนั่นใช่นะครับเนาะ โรนัลโดให้ สี่จุดห้า ครับใช่วันนี้คืออาจจะให้น้อยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบดูเท่าไหร่นะครับวันนี้เนาะเออไม่ค่อยชอบดูเท่าไหร่นะครับวันนี้คือแบบว่าคือแบบเหมือนวิ่งก็ไม่ค่อยวิ่งนะครับผมใช่แล้วก็จังหวะยิงหลายจังหวะก็แบบว่าเหมือนไม่ค่อยจะเด็ดขาดเท่าไหร่นะไม่รู้แบบว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้นะสำหรับโดเนาะแต่ก็ ถามว่าเป็นเพราะโอเล่ไหมไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้นะว่าทำไมแบบโดถึงอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับแมนยูเนาะใช่ถึงจะยิงได้เลยนะแต่ว่าแบบว่าอย่างนัดเจอเบียร์ได้เอาอ่ะยิงได้แต่ก็ไม่ได้เล่นดีอะไรขนาดนั้นใช่ไหมนะครับ ใช่คือแบบว่าคือแบบเออเข้าใจว่าคุณผู้ชมผมว่าโดยังไม่ปังขนาดนั้นกับแมนยูเนาะก็อาจจะเพราะโอเล่ก็ได้มั้งนะครับอาจจะเพราะว่าแบบว่าเออโอเล่แบบว่าวางแท็กติกมาไม่เข้ากับโดอะไรเนี้ยก็เป็นไม่ได้เหมือนกันนะครับใช่อันนี้ผมไม่รู้เนาะใช่แต่ว่าส่วนสิ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้โดเนี่ยดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าคือการเอาซานโชไปเป็นปีกขวานะครับใช่โดจะไม่ต้องทำอะไรเองขนาดนั้นเราจะแค่แบบว่ารอยิงอ่ะเออนะครับอืมใช่ผมคิดว่าถ้าเอาซานโชไปปีกขวาจะช่วยสร้างสรรค์ได้เยอะขึ้นกว่านี้นะครับผมเนาะ นะครับ ตัวสำรองครับมาคาแรชฟอร์ดให้หกนะครับมาคาแรชฟอร์ดยิงได้นะผมจะลงมานี่แบบว่าเออตอนแรกนึกว่าจะมาเซฟโอเล่แล้วนะแต่ว่าก็ไม่ไหวนะครับเนาะแม็กโทมิเน่ให้ หกแล้วกันนะครับเจสซี่การให้ ห้าจุดห้า นะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะชมครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างเศร้านะครับก็ให้กำลังใจแฟนแมนยูทุกคนเนาะนะครับว่าให้ผ่านเรื่องแย่ๆตอนนี้ไปให้ได้นะครับผมก็นัดหน้าจะมีอาตาลันต้าเนาะแล้วก็นัดต่อไปจะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ